แท้แด สวัสดีค่ะอยู่กับดิฉันอ้น ซี เอ็ม ซี สวยแสนสาวรถม้าพาทัวร์อีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาอยู่สถานที่แห่งนี้นี่ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นตลาดละลายซับที่เดียวของลำปางเลยก็ว่าได้นะคะคือดักไว้หมดเลยใครที่กลับมาจากเชียงใหม่อะไรอย่างงี้จะต้องเลี้ยวซ้ายหรือใครที่จะขึ้นเชียงใหม่ก็ไปยูเทิร์นใต้สะพานเพื่อที่จะมาละลายซับที่นี่และเขาบอกว่ากาดทุ่งเกวียนของเรานะเจ้ามีไส้อั่วเจ้าดังอยู่เจ้าหนึ่งเขาบอกว่าเด็ดอร่อยมากวันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านไปชิมไส้อั่วแจ่มๆและมีของดีๆเด็ดๆอีกเยอะมากพี่กัดง่ายๆจอดรถใช่ไหมคะหาป้ายทุ่งเกวียนนี่ให้เจอตะข้างจะมีลอตเตอรี่สีเหลืองนะเจ้าแล้วเราก็เดินตรงมาค่ะตามดิฉันมาค่ะ ตามเข้ามาเลี้ยวขวานะคะแล้วก็จะเจอตรงนี้เออเดินตรงไปเลยจ้า นี่มาถึงแล้วค่ะ ไส้อั่วป้าสร้อยอัมพรเจ้าเก่าตั้งอยู่ในกาดทุ่งเกวียนของเรามามากกว่าสามสิบปีแล้วนะคะแต่ที่สำคัญร้านนี้นะเขามีพัฒนาสูตรของเขาเยอะนะไส้อั่วนี่มีหลายรสมากเลยไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วแรกที่หลายคนชอบมากๆคือไส้อั่วมันน้อยก็คือจะมีเนื้อหมูเยอะแล้วก็มีมันนิดหนึ่งนะฮะแปดสิบยี่สิบเลยแบบเท่ากันก็มีนะฮะก็คือแบบมันหมูห้าสิบเนื้อหมูห้าสิบและอีกอันใหม่ล่าสุดไส้อั่วปลาก็เขามีส่วนผสมของเครื่องเทศใดๆหอมมากๆแล้วก็อร่อยมากๆเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าอะไรขายยังไงเดี๋ยวคุณต้องถามพี่เขาหน่อยนี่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 เขาให้ชิมนะจ๊ะ
ตัวนี้จะเป็นไส้อั่วมันน้อยนะคะ
มันน้อย
เนื้อหมูนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับที่ลูกค้าที่ไม่ชอบมันเลยค่ะ
ใครเกลียดมันให้กินอันนี้นะคะนี่เรามาชิมกันสิ่งที่เราจะมาถึงร้านนี้ที่ชิมก็คือจิ้มหอมแดงนะเจ้าเราจะมาชิมหอมแดงอ๋อไม่ใช่อันนี้คือสูตรอย่างก็เจ้า
ตัวนี้จะเป็นสูตรมันน้อยกับไส้อั่วปลากายค่ะ ตัวนี้จะเป็นปลากายของแท้ค่ะ
อืม คือต้องบอกว่าตลอดสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำเองผลิตเองแล้วก็สั่งหาวัตถุดิบใดๆต่างๆเนี่ยสรรหามานานมากจนได้เจ้าประจำแล้วก็เป็นร้านที่โดนอกโดนใจกันมาแล้วก็ไว้อกไว้ใจกันมาจึงได้วัตถุดิบที่ดีแล้วก็มาผลิตอย่างวันนี้อันนี้เป็นปากกายนะคะเหมือนกันหมดเลยอะหน้าตาเหมือนกันเลยเนาะคุณพี่เนาะ
ค่ะ ตัวนี้จะมีความแตกต่างที่เป็นเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูนี้หมูจะเยอะมันจะน้อยเครื่องจะแน่น ส่วนตัวนี้ลูกค้าที่ชอบรักษาสุขภาพนะคะตัวนี้จะเป็นตัวคลีนก็คือไส้อั่วปลากายเนี่ยทำจากปลากายของแท้มีมันหมู
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผสมนะคะสำหรับอิสลามทำได้เนาะ
แต่คือถ้าหน้าตาเหมือนกันมากเลยนะเราต้องถามดีๆแล้วก็แยกดีๆนะคะเพราะเหมือนกันเหลือเกินจิ้มเจ้า
จ้ะ
มันหมูอะเหมือนกินไส้อั่วหมูอ๋อปลากายเออออกละรุดออกละกินไปคำแรกมันเหมือนไส้อั่วหมูเนี่ยพี่แล้วสักกำแล้วเนื้อปลากายก็ออกมาต่อมาค่ะอันนี้เป็นมันน้อยเนื้อล้วนๆหมู
จ้ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพแต่ปลากายเผ็ด เนาะมีความเผ็ดร้อนเนาะ
มีความเผ็ด
สมุนไพรมีอย่างของเจ้า
สมุนไพรมีพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะตามสูตรของเราเลย ตัวนี้ดีต่อสุขภาพนะคะลูกค้าหนึ่งไม่มีคอเลสเตอรอลสองไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลผสมไส้อั่วปลากาย
ต่อไปเป็น เนื้อสัมผัสแรกเหมือนกับปลากายแต่พอกินไปปุ๊บเนื้อมันจะเป็นมันจะแยกไปเลยเหมือนเขาเขาลดไปแล้วจะตั้งแยกอะเออ
ตัวต่อไปจะเป็นไส้อั่วดั้งเดิมตัวแรกที่ป้าสร้อยทำมาเลย
ต่อไปจะเป็นมันห้าสิบหมูห้าสิบ
ค่ะ
อืม
ความนิ่มความนัว
มันจะนัวใช่คุณพี่
แล้วพอกินปุ๊บมันจะหอมขึ้นจมูกเพราะเป็นสมุนไพร
อันนี้จะนัวใครที่ชอบแบบนัวนัวกินแล้วแบบเออแบบเรื่อยๆนัวนัว
เป็น original ของร้านเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบความนิ่มความนัว
อื ม คือไส้อั่วลำปางใต้จะเป็นอันอันนี้จะให้กินแบบห้าสิบห้าสิบแบบเนี้ยอร่อยแต่ถ้าเราจะซื้อไปฝากแบบใหม่ๆเลยให้เอาแบบไส้อั่วปลาไปแต่ในความสุขอุ๊ยอยากเผ็ดแซ่บรสๆอ่ะเอาไส้อั่วหมูแปดสิบอันนี้เขาขายกันยังไงครับคุณพี่
ดั้งเดิมจะอยู่ที่ขีดละสี่สิบบาทค่ะครึ่งกิโลสองร้อยถ้าครึ่งกิโลจะเป็นไซส์นี้นะคะลูกค้าค่ะตัวนี้ไซส์ครึ่งกิโลค่ะถ้ากิโลลูกค้าจะได้สองกล่องสองแพ็คนะคะตัวนี้จะเป็นสูตรเดินทางได้ค่ะไม่ต้องแช่
อืม อืม และแบบนี้ล่ะคะ
ตัวนี้เดินทางได้เลยค่ะไม่เกินสิบชั่วโมงแต่ถ้าตัวฟิตนี้รบกวนไว้ในรถหน่อยแค่นั้นเองค่ะเดินทางได้ไม่เกินสามวันนะคะใช้ช่องฟิตอยู่ได้เดือนหนึ่งนอกฟิตอาทิตย์เดียวหลังจากนั้นจะจืดลงแค่นั้นเองลูกค้าค่ะวิธีการทานวิธีการอุ่นอยู่หลังกล่องลูกค้าค่ะลูกค้าสามารถดูหลังกล่องของเราได้เลยนะคะ
คือเท่าที่ดูเนี่ยไม่ได้มีแค่ไส้อั่วนะเจ้ามีหมูยอแหนม
หมูยอ แหนมซี่โครงกระดูกอ่อนลูกค้าค่ะถ้าเป็นแหนมเนี่ยจะมีไซส์เล็กอยู่ที่ยี่สิบบาทไซส์กลางห้าสิบถ้าไซส์ครึ่งกิโลร้อยห้าสิบบาทลูกค้าค่ะ
แหนมซี่โครง ไปมาที่นี่มีอยู่อย่างหนึ่งอร่อยน้ำพริกหนุ่ม
อ่าเชิญด้านนี้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
นะน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มเนี่ยเจ้าจะมีสองแบบแบบแรกก็คือน้ำพริกหนุ่มที่เรากินกันจริงๆที่เรากินกันที่บ้านเราเอาคนนึงโอดอ่ะและอีกแบบหนึ่งคือน้ำพริกหนุ่มที่เราเอาไปขายหรือเอาไปส่งต่อให้พี่น้องภาคกลางภาคกลางนี่เขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นเหมือนจิ้มแคบหมูอ่ะแต่บ้านท่องไปกินจิ้มแคบหมูกินกับข้าวนึ่งอันนี้มีนมอย่างพองค่ะ
มีหนุ่มเผ็ดมากมีหนุ่มเผ็ดน้อยนะคะเผ็ดมากกับ
เผ็ดมาก
อันนั้นเผ็ดน้อยกับ
บ้านเฮาคือใดจ้ะ
ตัวนี้เนาะ
ไม่ตายแล้วฮะ กลิ่นน้ำพริกหนุ่มมันต้องจะนี่เนอร์นะคะ รีวิวกับข้าวคือมันต้องอย่างนี้ค่ะ มันต้องอย่างนี้ต่อไปเอาแบบไปฝากชาวบ้านเขาก็จะเป็นอีกแบบ
จ้ะ โอดเลยค่ะ
โอ้เลยค่ะ นี่ ใครที่เคยไปกินโต๊ะจีนอ่ะ ที่มันเป็นออเดอร์เมียงอ่ะเออน้ำพริกตัวนี้แต่ถ้าบ้านเฮาคือตัวนี้อันนี้ขายยังไง
ฮะ ถ้าเป็นถุงตัวนี้จะสามถุงร้อยนะคะสามสิบห้าสามกระปุกร้อยนะคะ
สามกระปุกร้อยที่เป็นกระปุก
ของที่เราทำเองเองเลยตัวนี้เดินทางได้เลย
อันนี้ทำวันต่อวันไหมคะ
ทำวันต่อวันเลยค่ะเดินทางได้อยู่นอกตู้ระหว่างการเดินทางสองวันไปใส่ตู้เย็นต่อได้เลยกินได้ยาวๆถ้าฟิตไว้ก็ได้อยู่ได้เป็นเดือนเหมือนกัน
นี่คืออะไรคะหม
อ่องปูค่ะมันปู
ู อ๋อเข้า
ตัวนี้อร่อยเริ่มไม่ใส่สีไม่ใส่สารนะคะเดินทางได้ยาวๆเป็นข้าวผัดกินกับข้าวสวยร้อนๆได้กินเปล่าๆก็อร่อยแคบหมูกระจกนะคะ
แคบหมูร้านน้ำพร แคบหมูหมูเนี้ยเราต้องซื้อไปแล้วได้กินหมดภายในเท่าไหร่วะก่อนที่มันจะไม่ยม
ตัวนี้อาทิตย์กว่าๆไม่เกินสองอาทิตย์ใส่กระปุกที่บ้านปิดฝาไว้ตามภาษาแคบหมูเนาะเอาไว้ตู้เย็นจะกรอบหอมเหมือนเดิม
จ้ะ อ๋อ อันเนี้ยใครที่ชื่นชอบแคบหมูโบราณอ่ะเธอเธอต้องซื้อแบบนี้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
จ้ะ ติดมัน
ติดมาเนี่ยคือแคบหมูโบราณเป็นคงโฟงของฝากที่คนไปซื้อฝากจะเป็นแบบนี้
ใช่ตัวนี้เป็นไร้มัน
ซึ่ง ไม่ไม่ฟิลเท่าอันนี้เนี่ยใครที่แบบ
แคบหมูจริงๆ
ชอบแคบหมูจริงๆต้องแบบนี้
ค่ะ ถ้าเป็นกิโลหกร้อยบาทนะคะ
โลละหกร้อยอันนี้ถุงเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยบาทครึ่ง
สองร้อยบาทสามขีดครึ่ง
ค่ะ
อันนี้นะคะน้อยลงมาหน่อยหนึ่งหนึ่งร้อย
ตัวนี้มีขีด น้อยสุดนี่เลยตัวนี้เลย
ระหว่างทางตัวนี้เลยนะฮะซื้อนี่พริกหนุ่มหนึ่งกระปุกเออแล้วก็จิ้มไประหว่างทางนี้หมูกระจกอันนี้คืออะไรน้ำพริกหมูกระจกคืออะไรคะยังไงคะอธิบายซิ
อ่า น้ำพริกหมูกระจกค่ะ หมูกระจกน้ำพริกกากหมูเนาะเขาเรียกน้ำพริกกากหมูเนาะตัวนี้นะจ้ะ
อ่าฮะ มันจะกรุบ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 แม่นก่อนนี่เป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะแซ่บแซ่บเลิศค่ะหอม
มันใกล้เพียงพริกน้ำพริกน้ำย้อย
แต่ว่าเราผสมเนื้อกากหมูขึ้นมา
อืมมีอีกแกงฮังเลอันนี้ขายยังไงคะ
แพ็คหนึ่งตัวนี้จะครึ่งกิโลเอาไปอุ่นร้อนต้มน้ำแล้วก็เอาแกงนี้เทไปได้เลยแล้วคุณก็จะได้ฮังเลเข้มข้นผสม
อ๋อ
ชิมได้พี่จ๋าดั้งเดิมเขา
น้ำไปหน่อยนึงนะคะไม่ต้องเยอะ
อันหนึ่งคือ
น้ำพริกอ่องค่ะเผ็ดพอดีนะจ๊ะไม่เผ็ดเยอะเกินไม่หวานไปตั้งกระทะคั่วกันได้เลยเวฟเวฟก็ได้ตัวนี้นะครึ่งกิโลสองร้อยค่ะตัวนี้นะคะสองร้อยเหมือนกัน
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำเลย อืมนี่ล่ะ ยังมีอีกยังไม่หมด
แหนมหม้อค่ะ
คืออะไรคะ
แหนมหมู มันทำในหม้อแล้วมันตัดออกมาเป็นแท่งเป็นก้อนเป็นก้อนตัวนี้จะแน่นกว่าแล้วก็อร่อยไปผัดข้าวก็ได้
อ๋อเหรอ ผัดข้าวก็ได้
เจียวใส่ไข่ก็ได้ไปยำก็ได้อันนี้ครึ่งกิโลร้อยห้าสิบบาท
แล้ว แต่แดงเธอ จอต้องมานะไม่ต้อง
จ้า
ไม่ต้องไปตำน้ำพริกเองให้เหนื่อยนะเอานี่ไปเตวได้เลยเตวน้ำได้เลยนะ
ไม่ต้องจ้า แพ็คนี้ห้าสิบบาท
เรากลับไปที่ไส้อั่วแหมกับ อ่ะเน้นย้ำอีกทีไส้อั่วป้าสร้อยราคาเริ่มที่เท่าไหร่นะคุณพี่
ถ้าเป็นสูตรมันน้อยอยู่ที่กิโลละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นดั้งเดิมนะคะ สมุนไพรเยอะมันมากอยู่ที่ สี่ร้อย บาท ถ้าไซส์ครึ่งกิโลจะเป็นอย่างนี้นะ กิโลลูกค้าจะได้สองกล่องสองแพ็คลูกค้าค่ะเดินทางได้เลย มั่นใจได้เลยค่ะ ตัวนี้ไม่เกินสามวันไว้ในรถอากาศปกติได้เลย ตัวนี้เวฟนึ่งย่างหม้ออบลมร้อนได้เลยลูกค้าค่ะ
ได้หมด
วิธีการทานวิธีการอุ่นอยู่หลังกล่องนี้นะคะ เสื้อปลาตัวนี้ขีดละห้าสิบบาทครึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบกิโลละห้าร้อยค่ะ ได้สองกล่องสองแพ็คเนี้ย
ใครอยากแซ่บกินแล้วแซ่บๆอ่ะชอบชอบอันเนี้ยไปเลยเพราะมันเผ็ดแซ่บถึงใจมากเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะบอกว่ามาจากเพจรถม้าพาทัวร์คุณจะได้แคบหมูนี่เลยแคบหมูปลาสร้อยไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่เลยแคบหมูไร้มันถุงโตๆกันไปเลย
รับไปเลยนะคะ
กัดร้านนะคะอยู่ที่ตลาดทุ่งเกวียนนะคะอยู่ล็อก บี เก้าสิบเจ็ด ร้านอัมพรป้าสร้อยเลยค่ะ
เห็นป้ายทุ่งเกวียนเนาะป้ายกาดทุ่งเกวียนก็เดินเข้ามาที่ป้ายแล้วก็เลี้ยวขวาทันทีเลยอ่าเลี้ยวขวาปุ๊บเลี้ยวขวาปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายทันทีเลยแล้วก็ตั้งชื่อมานะคะก็จะไปจบอยู่ร้านนู้นร้านขายส้มตรงนู้นนะคะเอาไปจมส้มเลยไม่ใช่จะอยู่ตรงนี้แหละเห็นป้ายชัดเจนเนี่ยก็จะมีคุณนายนะคะคุณนายสร้อยของดิฉันนะคะนั่งยิ้มอยู่บนนี้บางทีก็ไปนั่งบนป้ายบ้างบางทีก็อยู่ในป้ายบ้างนะใครที่ซื้อไปแล้วรับรองว่าถูกอกถูกใจจนต้องกลับมาซื้อใหม่ใครที่จะฝากนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยให้มาซื้อที่นี่เอาเพราะว่าที่นี่เราฟรีซเก็บได้ด้วยนะคะหรือถ้าใครรู้สึกเอ๊ะมันร้านมันหายากป้าสร้อยก็ยิ้มมางามพอมาหันแล้วเจ้าให้ดูค่ะในเนี้ยจะมีแม่ค้าร้านนี้ร้านเดียวที่ใส่หมวกแก๊ปเอยหมวกอะไรเอยหมวกคลุมผมเอยเขาก็จะใส่สลับปรับเปลี่ยนไปจะมีอยู่เจ้าเดียวที่ใส่แบบนี้เห็นชัดเจนเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นร้านที่ไส้อั่ววางสวยๆแบบนี้เป็นไงล่ะของดีเมืองลำปางบอกแล้วลำปางเรามีตลาดละลายซับคือมาตรงเนี้ยมุดไปเป็นปันแน่นอนสำหรับใครที่แบบอยากจะซื้อของฝากเนี่ยเนี่ยเป็นวงเป็นวงเขาวงรอไว้แล้วแล้วก็มีของฝากทางนู้นอีกเยอะเลยนะคะฝากไว้ด้วยกันละกันร้านไส้อั่วป้าสร้อยอัมพรเจ้าเก่าบริหารงานโดยป้าสร้อยและลูกสาวนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเจนใหม่ละเขาอัปเดตสูตรเรื่อยๆแล้วก็หาสินค้าหาวัตถุดิบที่คุณภาพดีมามอบไปกับคุณลูกค้าที่น่ารักละกันนะคะไม่ไหวละหิวข้าวขออนุญาตไปกินข้าวกันก่อนไปกินไส้อั่วลำๆก่อนนะเจ้าและวันนี้อ้นสี
อ่า เอาเลยจ้า ใช่ตรงนู้นเลย
เอ็ม ซี สวยแสนสาวขออนุญาตลาไปก่อนณที่ตลาดทุ่งเกวียนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ กินไส้อั่วค่ะกินไส้อั่วค่ะนี่นี่ไส้อั่วไส้อั่วไส้อั่ว อุ้ยได้ของมาเต็มเลยค่ะนี่เยอะแยะมากมายนี่ต้องขอบคุณร้านป้าสร้อยด้วยนะคะแต่ว่า ร้านอะไรเธอเธอร้านข้าวเหนียวหมูสวรรค์ว่ะไปชิมไหม เออ
เขามีของอันนี้มาด้วยเนี่ยเขามีปลาสร้อยมา
มีอะไรนี่เนี่ย อ๋อ อ๋อนี่คืออีกหนึ่งร้านผลิตผลจากป้าสร้อยนั่นเองนะคะเป็นร้านนี้เลยข้าวเหนียวหมูสวรรค์นี่มีอองปูขายแล้วเจ้าก็จะมีหมูสวรรค์เยอะแยะเลยเนื้อสวรรค์เนื้อเค็มหมูเค็มหมูฝอยหมูสวรรค์หมูงาหวานหมูชีหวาน ไปชิมไปชิมไป มีขายยังไงบ้างคะถ้าเป็นขีดแยกขีดละแปดสิบถ้าเป็นชุด
ชุดข้าวเหนียวห้าสิบบาท
อ๋อแล้วอย่างนี้ล่ะคะเป็นกล่องแบบนี้ล่ะคะ
กล่องนี้สองขีดกว่าค่ะร้อยแปดสิบถ้าเป็นถุงแพ็คแพ็คละหนึ่งร้อย
กล่องละสองสิบกว่า แพ็คละหนึ่งร้อยทำทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะทำทุกวันค่ะขายดีมาก
ทำทุกวันหมดทุกวันนะคะมีข้าวเหนียวขายด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาสักชุดหนึ่งข้าวเหนียวหมูสวรรค์หวานๆค่ะอันใดหวานเอานั่นนะเจ้าอันนี้เป็นร้านเดียวกับร้านป้าสร้อยข้างในไหมคะ
ร้านเดียวกันเลยค่ะ
ร้านเดียวกันกับร้านป้าสร้อยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาจากร้านป้าสร้อยด้านในแวะร้านหมูสวรรค์ตรงนี้ก่อนเพราะว่าง่ายๆค่ะคุณมาจอดรถในที่ลานจอดในร่มใหญ่ๆอย่างนี้แหละหน้าสะพานลอยก็ซื้อไปกินบนรถนะคะอันนี้เท่าไหร่คะห้าสิบบาทจะได้ล็อตนี้พร้อมข้าวเหนียวด้วยอ่ะใส่ถุงเลยค่ะ
พร้อมข้าวเหนียว
เปิดบริการกี่โมงถึงกี่โมงคะเปิดบริการเจ็ดโมงนะคะถึงเจ็ดโมงสิบนาทีพอนะคะจุเจ็ดโมงเช้าถึงประมาณเกือบสองทุ่ม
โมงเช้า เกือบสองทุ่ม
แล้วแต่ของจะหมดก็มีผลิตภัณฑ์จากด้านในนะคะจากป้าสร้อยด้านในและมีด้านนอกนี้ด้วยนะคะเอามาเติมกันเอาละวันนี้มากาดทุ่งเกวียนของเราครบเลยนะคะอย่าลืมแล้วกันนะฮะมาที่นี่เนี่ยคุณต้องมาชิมนะไส้อั่วป้าสร้อยเจ้าร้านเป็นไงสุดอยู่ตรงไหนอร่อยมากแต่ปลากายอร่อยจริงเธอเอาปลากายอร่อยจริงเพราะฉะนั้นถ้ามากาดทุ่งเกวียนนะคะเข้าไปด้านในไปซื้อได้เลยแล้วก็ก่อนกลับบ้านแวะนี่หมูหวานๆของเราตรงข้ามกับสะพานลอยเพราะฉะนั้นก่อนกลับบ้านหรือคุณมาจากเชียงใหม่คุณจะมาจากที่ไหนก็ตามคุณจะกลับไปคุณมาละลายซับที่นี่กันก่อนนะคะรับรองได้เลยว่าได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนวันนี้ไปละไปจริงๆละรอบสองละไปของจริงละวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ